สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้Ko'YUTDIY ก็จะมาแนะนำสว่านโรตารี่ ซึ่งเป็นสว่านโรตารี่ราคาถูกคุณภาพดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อพัมคินนะครับแต่เป็นพัมคินโฮมนะครับ ซึ่งจะทำมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ที่ไม่ได้ใช้งาน เป็น มืออาชีพนะครับที่ไม่ได้ใช้งานหนักนะครับก็จะเหมาะกับช่างไฟช่างประปานะครับหรือว่า ช่างแอร์นะครับ แล้วก็ผู้ใช้งาน DIY ก็สามารถใช้งานได้หลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเจาะคอนกรีตเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับ ในกล่องก็จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ 7 ชิ้นนะครับก็จะมีดอกสกัดมาให้2ดอกนะครับแล้วก็จะมีดอกสว่านมาให้อีก4ดอกนะครับ มีหัวมาให้เปลี่ยนอีก1หัวนะครับสามารถใช้กับ ดอกสว่านธรรมดาได้นะครับ ก็ใส่มาในกล่องนะครับกล่องก็ ดูแข็งแรงใช้ได้นะครับ มีคู่มือแล้วก็แปรงถ่านสำรองมาให้อีก1คู่นะครับ ในกล่องก็จะมี อุปกรณ์มาตามนี้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดของเจ้าสว่านตัวนี้นะครับก็จะเป็นสว่านขนาด 800 วัตต์นะครับสามารถเจาะคอนกรีตได้ 26 มิลเลยนะครับมีความเร็วรอบอยู่ที่ 0 ถึง 900 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็มีอัตราการกระแทกอยู่ที่ 0 ถึง 4,850 รอบต่อนาทีเลยนะครับเจ้าสว่านตัวนี้ก็จะมีแรงกระแทกอยู่ที่ 3 จูลนะครับ สำหรับเจ้าสว่านโรตารี่ตัวนี้ก็จะมีรหัสรุ่นว่า H226 DFR นะครับ สว่านตัวนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 3 กิโลนิดๆนะครับมีโหมดการทำงานอยู่ 3 โหมดนะครับโหมดแรกนะครับก็คือโหมดเจาะไม้เจาะเหล็กก็คือโหมดเจาะธรรมดานะครับส่วนโหมดที่2นะครับก็คือโหมดเจาะกระแทกนะครับก็ใช้ในการเจาะคอนกรีตนะครับ ที่ชี้อยู่ตรงนี้ก็คือเป็นโหมดการเจาะคอนกรีตนะครับ แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งนะครับก็คือการ โหมดสกัดนะครับก็ใช้ในการสกัดปูนนะครับสกัดคอนกรีตนะครับ ก็ปรับมาที่ตรงนี้เลยนะครับ ส่วนการวัดความลึกนะครับเราก็เอามาใส่ที่ตรงนี้เลยนะครับ เราก็สามารถกดที่แดงๆนะครับที่ผมกดอยู่นะครับตามภาพแล้วก็รูดเข้ารูดออกเพื่อกำหนดระยะความลึกได้เลยนะครับในการเจาะนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการปรับซ้ายขวานะครับให้หมุนซ้ายหรือว่าหมุนขวานะครับ ส่วนตัวดอกของสว่านโรตารี่นะครับก็จะไม่เหมือนกับดอกสว่านธรรมดานะครับก็จะเห็นเป็นร่องๆนะครับวิธีการใส่นะครับ แล้วก็ดอกสว่านเสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ หมุนนะครับ ใช้มือจับดอกสว่านและหมุนหานะครับเพื่อให้มันตรงล็อกนะครับ เมื่อตรงล็อกแล้วก็ดันเข้าไปได้เลยนะครับ แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับก็ใส่ง่ายนะครับ วิธีการถอดนะครับก็ใช้มือกดตรงที่หัวจับดอกนะครับ ดึงดอกสว่านออกนะครับ การปรับโหมดนะครับที่ชี้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้คู่กับโหมดสกัดนะครับซึ่งโหมดสกัดปกติ มันจะไม่สามารถหมุนตรงดอกสว่านได้นะครับหรือว่าตรงหัวสว่านมันจะหมุนไม่ได้นะครับ เราก็ปรับมาที่โหมด ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็หมุนดอกสว่านนะครับให้ปากดอกสกัดนะครับ อยู่ในแนวที่เราต้องการนะครับแล้วก็จากนั้นก็ปรับกลับมามีโหมด การสกัดเหมือนเดิมนะครับ ส่วนดอกสว่านนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับ ดอกสว่านโรตารี่นะครับ จะเป็นร่องไม่เหมือนกับดอกสว่าน ธรรมดานะครับ ซึ่งเขาจะเรียกว่า SDS Plus นะครับ ซึ่งจะผลิตมาเพื่อใช้กับ การงานปูนโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นการจับดอกที่แน่นนะครับ ไม่หลุดไม่หลวม ไม่ว่าจะแรงสั่นสะเทือนจากการเจาะคอนกรีตนะครับ จากการกระแทก ในชุดนะครับก็มีหัวแถมมาให้ด้วยนะครับ เป็นหัวสว่านธรรมดาในเมื่อเราอยากจะใช้กับดอกเจาะเหล็กเจาะไม้นะครับ ก็สามารถถอดเปลี่ยนหัวได้เลยนะครับ วิธีการถอดเปลี่ยนหัวครับ ก็สังเกตตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่ ก็กดนะครับ ก็ถอดหัวออกได้เลยนะครับ การใส่หัวนะครับ ก็นำหัวมาใส่นะครับ หมุนให้ตรงล็อกแล้วก็ดันเข้าได้เลยนะครับ ใส่ง่ายๆนะครับ และในส่วนของหัวจับดอกที่เขาแถมมาให้นะครับ ก็จะเป็นแบบ ขันเร็วนะครับ ก็สามารถใช้มือหมุนได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้จำปาในการขันนะครับ ก็ทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ในบางครั้งถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดจากโหมดสกัดมาเป็นโหมดเจาะธรรมดานะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็ให้เราหมุนหัวสว่านนิดนึงนะครับ จากนั้นก็บิดเปลี่ยนโหมดก็สามารถเปลี่ยนได้เลย สำหรับตัวมือจับนะครับ เราก็สามารถเอามือหมุนนะครับ คลายล็อกแล้วก็เลื่อนนะครับ ให้อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการได้นะครับ จะไปซ้ายไปขวาหรือด้านล่างก็ได้นะครับ ก็ตามที่เราถนัดได้เลยนะครับ ในส่วนของการใช้งานก้านวัดระยะความลึกนะครับ เราก็ใส่เข้าไปที่ตัวสว่านนะครับ แล้วเราก็วัดจากปลายดอกสว่านเข้ามาที่ตัวก้านนะครับ ว่าเท่าไหร่ก็เลื่อนตามที่เราต้องการว่าลึกเท่าไหร่นะครับ เวลาเราเจาะตัวก้านก็จะไปค้ำกับผนังนะครับ ก็จะได้ความลึกที่เราต้องการนะครับ อย่างในตัวอย่างผมวัดไว้ที่5 เซนติเมตร เดี๋ยวมาทดสอบใช้งานกันเลยนะครับ ครั้งนี้นะผมจะทดสอบเจาะเสาขนาด 3 นิ้วให้ดูนะครับ มาลองเจาะเสาขนาด 4 นิ้วกันบ้างครับ ดอกมาสั้นไปไม่ทะลุเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนดอกใหม่นะครับ มาดูงานสกัดหินกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นหินธรรมชาติ มาลองสกัดเสาปูนนะครับ ที่เจาะไปเมื่อกี้เสาขนาด 3 นิ้วนะครับ แรงสกัด 3 จูลถือว่าเยอะมากเลยครับ มีผลสะเทือนต่อกล้องที่ใช้ถ่ายเลย ก็มาดูการเจาะไม้นะครับ อันนี้เจาะไม้เคี่ยมนะครับ เป็นดอกขนาด 12 มิลนะครับ สำหรับการเจาะไม้ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็หลังจากที่ได้ทดลองใช้งานดูแล้วนะครับสำหรับผมนะครับ สว่านตัวนี้ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ คุ้มค่ามากนะครับสำหรับสว่านโรตารี่ในราคาพันกว่าบาท แล้วก็ทำได้ขนาดนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ด้านล่างนะครับ ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ Lazada Shopee เพื่อนๆก็สามารถกดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบนะครับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับ Ko'YUTDIY ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Ko'YUTDIY นะครับ 1 Subscribe ก็คือ 1 กำลังใจนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ